สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตามเคล็ดลับในการกินอาหารอย่างไรเพื่อที่จะลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ในขณะที่คนชอบเที่ยววันนี้จะพาไปติดตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติอันสวยงามในช่วงปลายฝนต้นหนาว ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาไปในพื้นที่จังหวัดน่านในถิ่นทุรกันดารที่มีพี่น้องประชาชนผู้ป่วยและพระภิกษุอาพาธหลายรูปรอคอยความช่วยเหลือ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ความช่วยเหลือเข้าถึงได้น้อยมากพักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเงินทุนฉุกเฉินนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ สภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสนับสนุนเงินทุนร่วมกับสภากาชาดไทย ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชีสภากาชาดไทย เงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าหากพูดถึงโรคมะเร็ง ต้องยอมรับว่าเป็นโรคที่เรารู้จักกันมานานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังคงมีความลับเกี่ยวกับโรคมะเร็งหลายอย่างเหมือนกันที่เรายังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะมีข้อมูลการเลือกกินอาหารเพื่อลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งมาฝาก แล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็จะมีการแถมท้ายด้วยว่าอาหารอะไรบ้างที่พอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยระบบเผาผลาญไขมันจะหยุดทำงานทันที น่ากลัวมากเลย ไปติดตามข้อมูลด้วยกันค่ะ การเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คำตอบในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อย่างแน่ชัด แต่จากการวิจัยก็แสดงให้เห็นนะคะว่าการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนั้น ถือเป็นวิธีการหนึ่งในการช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ค่ะถึงแม้ว่ามะเร็งบางชนิดจะมีสาเหตุการเกิดมาจากพันธุกรรมหรือการใช้ชีวิต เช่นการดื่มแอลกอฮอล์ การรับประทานอาหารที่มีผักและผลไม้น้อย การมีน้ำหนักเกิน การไม่ออกกำลังกาย และการสูบบุหรี่ แต่เราเองก็สามารถป้องกันโรคมะเร็งได้ โดยการเลือกใช้ชีวิตให้ดี และเลือกรับประทานอาหารที่ดี ซึ่งวิธีการเลือกกินอาหารบางอย่างก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ ซึ่งวิธีเลือกกินอาหารเพื่อลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งก็มีหลากหลายวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง กินอาหารที่เน้นพืชเป็นหลัก ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะควบคุมอาหารเพื่อต้านมะเร็งแล้วก็การเลือกกินอาหารตามสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนอาจจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ การกินในลักษณะนี้เนี่ยเขาจะเน้นอาหารจากพืชเป็นหลักค่ะ เช่น ธัญพืชเต็มเมล็ดที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ถั่ว ผลไม้ และผักซึ่งสถาบันวิจัยโรคมะเร็งแห่งอเมริกา มีการเปิดเผยผลการวิจัยออกมานะคะ ว่าการกินอาหารในลักษณะนี้จะอุดมไปด้วยไฟเบอร์ และมีความสำคัญต่อทางเดินอาหาร การควบคุมน้ำหนัก และการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งทั้งหมดที่ว่านี้ก็มีความสำคัญต่อการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักและผลไม้ ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่สามารถทำหน้าที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคอื่นๆได้ เมื่อบริโภคเป็นประจำนั่นเองค่ะ สอง ให้ลดการกินเนื้อแดงและอาหารแปรรูป เนื้อแดงและอาหารแปรรูปนั้นสามารถเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิดได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่ เนื้อสัตว์แปรรูปเป็นอาหารที่ต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหมัก รมควัน และการปรุงแต่งรส รวมไปถึงกระบวนการอื่นๆ เพื่อที่จะคงสภาพ หรือเพื่อเพิ่มรสชาติโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด องค์การอนามัยโลกได้จัดประเภทของเนื้อสัตว์แปรรูปให้เป็นสารก่อมะเร็งระดับที่หนึ่ง แล้วก็จัดเนื้อแดงให้อยู่ในประเภทสารก่อมะเร็งระดับที่สอง นอกจากนี้มีงานวิจัยที่แสดงให้เราเห็นได้ว่าสารไนเตรตและไนไตรท์ซึ่งเป็นสารกันบูดในเนื้อสัตว์แปรรูปนั้นอาจทำให้เกิดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ และการปรุงเนื้อแดงในอุณหภูมิสูงก็สามารถทำให้เกิดสารเคมีบางอย่างที่นำไปสู่การกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ และกลายเป็นโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ สาม การบริโภคน้ำตาลและลดเครื่องดื่มรสหวานถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะยังไม่มีการวิจัยใดๆที่แสดงให้เราเห็นว่าหากเรากินน้ำตาลแล้วจะเกิดมะเร็ง แต่ก็มีการศึกษาที่แสดงให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องกันแบบทางอ้อมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การกินน้ำตาลมากเกินไปจนน้ำหนักเพิ่มขึ้น ก็จะส่งผลทำให้เกิดการสะสมไขมัน แล้วไปเกิดความผิดปกติของฮอร์โมนเอสโตรเจน โดยเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งการบริโภคน้ำตาลเป็นครั้งคราวนั้นเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็แนะนำเลยแล้วกัน พยายามจำกัดการเติมน้ำตาลลงไปในมื้ออาหารโดยไม่จำเป็นค่ะ สี่ รักษาน้ำหนักให้คงที่ งานวิจัยของ American Cancer Society หรือ เอ ซี เอส มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะคะ ว่าในกลุ่มของผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หรือผู้ที่เป็นโรคอ้วนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งชนิดต่างๆได้ โดยน้ำหนักตัวที่มากเกินไปมีส่วนทำให้เกิดมะเร็งในผู้หญิงประมาณร้อยละสิบเอ็ด และมะเร็งในผู้ชายอีกร้อยละห้าในสหรัฐอเมริกาค่ะสำหรับผู้ที่น้ำหนักเกิน การลดน้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ถือเป็นแนวทางที่ดีที่จะช่วยทำให้เรานั้นห่างไกลจากโรคมะเร็งได้อีกทางหนึ่งด้วย ห้า ลดแอลกอฮอล์ เป็นที่ยอมรับกันดีเลยค่ะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ หลอดอาหาร รวมถึงมะเร็งบริเวณลำคอด้วย ก็แนะนำว่าให้จำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยไม่ควรจะเกิน สาม แก้วต่อสัปดาห์ เพื่อจะลดความเสี่ยงต่อมะเร็ง และไม่ควรจะเริ่มดื่มแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาดถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่ได้ดื่มเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตอนนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการเผาผลาญไขมัน ถ้าเกิดว่าเรามีระบบการเผาผลาญไขมันในร่างกายที่ดี นอกจากรูปร่างของเราจะผอมเพรียวสุขภาพดีไม่อ้วนแล้ว ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงโรคอันตรายอื่นๆด้วย เช่นโรคหลอดเลือด หรือโรคไขมันเกาะตับ แต่ถ้าเกิดกินอาหารที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะทำให้ระบบเผาผลาญไขมันทำงานด้อยประสิทธิภาพลงไปได้เช่นเดียวกันค่ะ นายแพทย์นันทพล พงษ์รัตนามาน อาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า หรือคุณหมอท็อประบุนะคะว่าอาหารที่กินแล้วทำให้ระบบเผาผลาญไขมันในร่างกายหยุดทำงานทันทีเนี่ย ถึงแม้ว่าจะกินไปแค่คำเดียว มีหลายชนิดเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชานมไข่มุก และเครื่องดื่มรสหวานทั้งหมดค่ะ ส่วนประกอบของชานมตามที่เราทราบจะมีชาอยู่ในปริมาณไม่มากอะค่ะ นอกนั้นจะเป็นนมที่อาจจะมาจากนมสด หรือผสมครีมเทียมที่อาจจะมีน้ำตาลสูงได้ แล้วพอร่างกายของเราได้รับคาร์โบไฮเดรตที่กินเข้าไปมากๆ ก็อาจจะไม่ดีต่อร่างกาย เช่นน้ำตาลทรายขาว หรือแป้งที่ผ่านกระบวนการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นไข่มุก เป็นแป้งที่ผ่านการปรุงแต่งมาก รวมถึงครีมเทียมเพิ่มความหอมมันให้กับร่างกาย เวลากินเข้าไปจะทำให้ระบบเผาผลาญไขมันในร่างกายหยุดชะงักทันทีค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรต แป้ง และน้ำตาลสูง โดยเฉพาะแป้งและน้ำตาลที่ไม่ค่อยจะดีต่อร่างกาย จะส่งผลทำให้ร่างกายมีอินซูลินที่พุ่งสูงขึ้น แล้วระบบการเผาผลาญจะหยุดทำงานร่างกายจะพยายามเผาผลาญแต่น้ำตาลที่กินเข้าไปเป็นจำนวนมาก โดยไม่ได้เผาผลาญไขมัน แล้วพอร่างกายเผาผลาญพลังงานจากน้ำตาลได้ไม่หมด จะกลับไปสะสมในรูปแบบของไขมันส่วนเกินตามอวัยวะต่างๆนั่นเองค่ะ ขนมถุง ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตาม มักจะมีส่วนประกอบเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมได้เร็วมาก ซึ่งเป็นแป้งที่กลายเป็นน้ำตาลได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายพุ่งสูงขึ้น นอกจากนี้ขนมถุงยังมีสารปรุงแต่งอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะไปกระตุ้นอินซูลินในร่างกายเพิ่มมากขึ้น แล้วร่างกายก็หยุดการทำงานของระบบเผาผลาญไขมันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ น้ำอัดลมที่ปราศจากน้ำตาล เครื่องดื่มปราศจากน้ำตาลที่ให้พลังงาน ศูนย์ กิโลแคลอรี่ ดูเหมือนว่าจะมีผลดีต่อสุขภาพ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะ จริงๆแล้วเขามักจะใส่สารให้ความหวานหรือเอสปาร์แตมกับซูคราโลส ซึ่งสารทั้งสองตัวนี้จะไปกระตุ้นการทำงานของอินซูลินได้เป็นอย่างดี ร่างกายก็จะหยุดเผาผลาญไขมันทันทีที่กินเข้าไปค่ะ แต่ก็มีเครื่องดื่มที่ปราศจากน้ำตาลบางประเภทที่ผสมสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ไม่กระตุ้นการทำงานของอินซูลิน นั่นก็คืออะลูโลส อินูลิน อิริทริทอล หล่อหางกล้วย และสตีเวีย แต่ถ้าเกิดเลือกที่จะไม่กินได้ อันนี้จะเป็นการดีที่สุดเลย เพราะว่ายังไงก็ตาม ก็จะทำให้เราเป็นคนติดรสหวานอยู่ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ระบบเผาผลาญจะดีได้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การเลือกกินอาหารที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะ แต่ยังหมายรวมถึงการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย ขอเพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และรูปแบบของการใช้ชีวิตเท่านั้นเองค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าคนชอบเที่ยว จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถสัมผัสกับธรรมชาติอันงดงามในช่วงปลายฝนต้นหนาวมาฝากสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนชอบเที่ยวค่ะ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แล้วก็กำลังลุ้นๆกันอยู่สำหรับการที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวอย่างเป็นทางการ ว่าสภาพอากาศจะหนาวจริงจังแค่ไหนนะคะ หลายคนพอเห็นมีสภาพอากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะเดินทางท่องเที่ยวแล้วล่ะ รีบแพ็คกระเป๋าเลย อยากจะไปสัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามค่ะ วันนี้คนหลังข่าวก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำกันด้วย ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันประกอบไปด้วย หก จังหวัด คือกระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง และสตูล แต่ละจังหวัดจะมีฐานทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลาย มีศักยภาพสูง มีความสวยงาม โดดเด่น และมีเอกลักษณ์ของมรดกธรรมชาติในพื้นที่ ที่มีความสวยงามตั้งแต่ท้องทะเลถึงภูเขาสูงมีศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลายตามประวัติศาสตร์ความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ที่มีการผสมผสานกันทางอารยธรรมของหลากหลายเชื้อชาติ หลายศาสนา และมีความสำคัญในฐานะเมืองท่าการค้ามาแต่โบราณ จนถึงความรุ่งเรืองในยุคการทำเหมืองแร่ หล่อหลอมให้เกิดวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ล้วนเป็นเสน่ห์ให้อันดามันเป็นสวรรค์แดนใต้สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ผ่านมารายได้จากการท่องเที่ยว ถือเป็นรายได้หลักของจังหวัดเหล่านี้ และยังคงมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี ถ้าไม่ติดปัญหาสำคัญในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับจังหวัดเหล่านี้ให้มากขึ้น ว่าแต่ละจังหวัดมีจุดเด่นด้านใดบ้าง เพื่อเป็นข้อมูลให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจเลือกเที่ยวได้ตามความต้องการ เริ่มต้นที่จังหวัดกระบี่ เป็นดินแดนแห่งขุนเขา หาดทราย ชายทะเล กลุ่มเกาะ น้ำตก และถ้ำสวยงามติดอันดับต้นๆของประเทศไทย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้กระบี่เป็นจุดหมายปลายทางในวันพักผ่อนของนักท่องเที่ยวเสมอมา กิจกรรมที่ได้รับความนิยมของกระบี่ นั่นคือการปีนหน้าผาที่อ่าวไร่เล การพายเรือคายักลัดเลาะตามอ่าวเลียบป่าชายเลน หรือการพายออกสู่พื้นทะเลส่วนผู้ที่หลงรักโลกใต้น้ำ กระบี่ก็จะมีทั้งแหล่งดำน้ำตื้น และแหล่งดำน้ำลึกให้เลือก เช่นบริเวณรอบเกาะปอดะ เกาะพีพี เกาะรอก หินม่วง หินแดง เกาะห้าใหญ่ และหินปีดะ ส่วนพื้นที่จังหวัดตรัง สำหรับใครที่หลงไหลบรรยากาศของหาดทราย ชายทะเล กลุ่มเกาะ และอาหารอร่อย ตรังคือปลายทางที่ใช่สำหรับคุณ สำหรับจังหวัดพังงา มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งบนบกและใต้น้ำ โดยเฉพาะกลุ่มเกาะสวยงามที่วางตัวเรียงรายอยู่ในทะเลอันดามัน จนได้รับสมญานามว่าเป็นดินแดนแห่งป่าเกาะ รวมทั้งยังมีพื้นป่าชายเลนหนาแน่น และอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย พังงาเต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องราวของผู้คนที่หลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน มุสลิม และชาวไทยใหม่หรือชาวเล ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเก่าที่น่าสนใจ อย่างเช่นเกาะปัญญี เกาะยาว หมู่เกาะชาวมอแกน ในบริเวณหมู่เกาะสุรินทร์ พังงาเต็มไปด้วยแหล่งธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ที่นี่ยังมีภาพสตรีทอาร์ตให้ถ่ายภาพสวยๆตามอาคารต่างๆอีกหลายจุดด้วยกัน ส่วนจังหวัดภูเก็ต ไข่มุกอันดามัน ที่แทบจะไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากมาย เนื่องจากภูเก็ตเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเมืองท่องเที่ยว ปลายทางฝันของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่หลงไหลกับหาดทรายขาว น้ำทะเลใส แสงแดดที่จัดแจ่ม และความสะดวกสบายทั้งทางด้านการเดินทาง ที่พัก ร้านอาหารภูเก็ตมีเกาะขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่โอบล้อมไปด้วยน้ำทะเลสีเขียวมรกต หาดทรายขาวเนียน เหมาะแก่การพักผ่อน และเอื้อต่อการทำกิจกรรมสนุกในทะเล และริมทะเลภูเก็ต ก็มีหลายหาดให้นักท่องเที่ยวเลือกชื่นชมความงดงาม ภูเก็ตเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวทางวัฒนธรรม ที่สั่งสมหล่อหลอมอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองอันยาวนาน นับตั้งแต่ยุคต้นคริสตกาลภูเก็ตซึ่งในขณะนั้นมีชื่อว่าถลาง เป็นเกาะที่นักเดินเรือรู้จักกันในนามของจังซีลอน เป็นทั้งท่าเรือและศูนย์กลางการค้า โดยจะมีสินค้าเด่นคือแร่ดีบุก เป็นสินทรัพย์ในดินที่สร้างรายได้ให้กับเมืองสืบต่อมาเนิ่นนาน จึงทำให้เกาะแห่งนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่า ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ ความเป็นมา และทรัพยากรธรรมชาติที่มากมาย ทั้งบนดินและใต้น้ำ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่ทำให้ภูเก็ตเที่ยวกันได้ตลอดทั้งปี จังหวัดระนองเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันตกในเขตภาคใต้ตอนบน ที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่ในอดีต โดยเฉพาะแร่ดีบุกและป่าไม้ ปัจจุบันระนองเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย และสวยงามไม่แพ้จังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆของภูมิภาค ทั้งชายหาดสวยงามและสงบเงียบ จังหวัดระนองมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับคนที่รักทะเล ทั้งการพักผ่อนชายหาด การเล่นน้ำทะเล การล่องเรือเที่ยวเกาะ ดำน้ำชมปะการัง พักโฮมสเตย์ เที่ยวชมวิถีชีวิตประมงพื้นบ้าน แหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่มีชื่อเสียง นั่นคือบ่อน้ำร้อน สวนสาธารณะรักษาวาริน พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง อุทยานแห่งชาติแหลมสน จุดชมพระอาทิตย์ตก และแหล่งดูนก ส่วนที่จังหวัดสตูลจะเป็นจังหวัดสุดเขตแดนใต้ฝั่งอันดามันของประเทศไทย ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งทางทะเล การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก นั่นคืออุทยานธรณีสตูล ในฐานะอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทย จากประกาศของยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลและหมู่เกาะ เช่นเกาะลีเป๊ะ เกาะอาดัง ปราสาทหินพันยอด แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและผจญภัย เช่น ถ้ำเล สเตโกดอน น้ำตกทานปลิว ล่องแก่งวังสายทอง แหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูล นอกจากนี้ก็ยังมีอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงามของธรรมชาติ แต่ยังมีประวัติ ซึ่งเป็นที่ขังของนักโทษทางการเมือง ถึงแม้ว่าภาพรวมการท่องเที่ยวของจังหวัดภาคใต้จะมีจุดเด่นที่เหมือนเหมือนกันนั่นคือทะเล แต่ก็เป็นความเหมือนที่แตกต่างกัน เนื่องจากทุกจังหวัดต่างก็มีจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนให้มาเยือน
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่คนหลังข่าวพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกันในวันนี้ สัปดาห์หน้าต้องห้ามพลาดเลยจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนและเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ธอสยกระดับบริการด้านดิจิทัล ตอบโจทย์ลูกค้าทุกวัย แอปเดียวครบ จบทุกเรื่องกับแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen นายฉัตรชัย ศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่า ธอสมุ่งสู่การเป็น Fully Digital Bank ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยกระดับการให้บริการด้านดิจิทัลของธนาคาร ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน ปรับโฉมและพัฒนาสุดยอดเทคโนโลยี ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการลูกค้ายุค New Normal จาก จี เอช บี All สู่ จี เอช บี All Gen แอปที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง เพิ่มฟังก์ชันการให้บริการในเฟสที่ หนึ่ง อาทิ ยื่นขอสินเชื่อ ชำระเงินกู้ เปิดบัญชีเงินฝากอิเล็กทรอนิกส์ ซื้อสลากออมทรัพย์ ชำระค่าสินค้าและบริการ
ลูกค้าของธอส.สามารถดาวน์โหลดและเริ่มใช้งาน Mobile Application จี เอช บี All Gen ได้ที่ App Store และที่ Google Play ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ